MamyPoko
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องภาวะชักจากไข้สูงนะคะ อาการชักก็คืออาการมีอาการเกร็งแขนขา หรืออาจจะมีอาการกระตุกนะคะ ตาเหลือก ตอนนั้นเด็กจะไม่รู้สึกตัว บางรายอาจจะมีการภาวะเขียวนะคะ เนื่องจากมีภาวะหยุดหายใจด้วยปัสสาวะอุจจาระราดนะคะ ภาวะชักจากไข้สูงจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีไข้ จะเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่มีไข้เกิน สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ หรือว่าเกิน หนึ่งร้อยสอง องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ไม่ได้เกิดในทุกคนค่ะนะคะ พบได้ประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยมักจะพบในคนที่อาจจะมีประวัติของคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเคยมีภาวะชักจากไข้สูงเมื่อตอนเป็นเด็ก ภาวะชักจากไข้สูงนะคะ โดยทั่วไปไม่มีอันตรายกับสมองค่ะนะคะ ยกเว้นในกรณีที่มีการชักนานเกิน สิบห้า นาที ตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีภาวะสมองบวม เพราะฉะนั้นหลังจากที่หายแล้วเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติของสมองตามมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกมีอาการชักนะคะ คุณแม่ก็จะต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ก็จะได้ดูเวลานะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณหมอเขาซักประวัติว่าลูกชักนานกี่นาทีนะคะ โดยทั่วไปก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ก็จะได้บอกพยากรณ์ของโรคได้นะคะ ว่าจะมีผลกับสมองหรือเปล่านะคะ เวลาที่ลูกมีอาการชักนะคะ โดยมากเนี่ยมักจะเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของการมีไข้ เนื่องจากสมองปรับตัวไม่ทันค่ะนะคะ เวลาที่ลูกมีอาการชักนะคะ การดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ คุณแม่ควรจะก่อนอื่นเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนนะคะ แล้วก็ดูนาฬิกาเพื่อดูว่าลูกชักนานทั้งหมดกี่นาทีกันแน่นะคะ โดยทั่วไปก็จะชักอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ โดยทั่วไปเวลาที่เด็กมาถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเด็กมักจะหยุดชักแล้วนะคะ อันที่สองก็คือพยายามให้อยู่ในที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ แล้วก็จัดท่าให้เขาอยู่ในท่าตะแคง เพื่อป้องกันปัญหาการสำลักน้ำลาย ถอดเสื้อผ้าลูกนะคะ เพื่อสะดวกในการเช็ดตัว แล้วก็หายใจได้สะดวก อย่าให้คนที่มาเกี่ยวข้องมารุมนะคะ จะแย่งออกซิเจนของลูกนะคะ วิธีทำให้ไข้ลงอย่างเร็วที่สุดนะคะ ก็คือการเช็ดตัว ตอนนั้นเนี่ยลูกไม่รู้สติ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถป้อนยาเข้าทางปากได้ เพราะจะทำให้มีปัญหาสำลักตามมาได้นะคะ ถ้าบ้านใดเนี่ยมียากันยาลดไข้นะชนิดแบบเหน็บก้น อันนั้นสามารถเอามาใช้ได้ค่ะนะก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป เมื่อไข้ลดลงมาแล้วนะคะ แม้แต่ลงมาแค่เพียงครึ่งองศาเซลเซียสเนี่ยเด็กก็สามารถหยุดชักได้นะคะ ระหว่างที่ไปโรงพยาบาลนะคะ คุณแม่ก็ควรจะคอยเช็ดตัวให้ลูกตลอดเวลานะคะ ไม่ควรที่จะพยายามหาของแข็งนะคะ หรือว่าใส่นิ้วมือเข้าไปในปากลูกนะคะ เพราะว่ากลัวว่าลูกจะกัดลิ้น โดยตามปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ชักเด็กจะไม่กัดลิ้นค่ะ จะแค่กัดฟันเอาไว้เฉยๆ แต่ถ้าเกิดเราพยายามที่จะไปพยายามง้างปากลูกนะคะ ก็อาจจะทำให้ลิ้นของลูกออกมาตอนนั้นได้ เกิดอันตรายได้นะคะ แล้วก็นิ้วของคนที่ใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ถ้าเป็นของแข็งเนี่ยอาจจะทำให้ลูกมีปัญหาฟันหักหรือว่าฟันบิ่นได้นะคะ ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะหาอะไรเหล่านี้ใส่เข้าไปในปากของลูก เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ทางคุณหมอเขาก็จะคอยดูแลนะคะว่านะคะให้ออกซิเจนนะคะ แล้วก็รีบฉีดยากันชักเข้าไปนะคะ แล้วก็จะต้องมีการสังเกตอาการในโรงพยาบาลนะคะ รวมถึงจะต้องหาสาเหตุนะคะว่าทำไมลูกถึงได้มีไข้นะคะ เพื่อการรักษาที่ต้นเหตุนะคะ ถ้าเกิดหาสาเหตุไม่เจออาจจะต้องมีการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะคะ ในกรณีที่สงสัยว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องติดเชื้อเกี่ยวกับสมองนะคะ อาจจะต้องมีการขอเจาะน้ำไขสันหลังออกมาตรวจดูนะคะ การตรวจน้ำไขสันหลังไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าลูกจะเจ็บน้อยมากนะคะ จะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เข็มพิเศษนะคะ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเข็มเจาะเลือดทั่วๆไปนะคะ แทงเข้าไปสอดเข้าไปนะคะ ระหว่างกระดูกไขสันหลังนะคะ จนกระทั่งได้น้ำออกมานะคะ ประมาณไม่กี่หยดนะคะ หลังจากที่เจาะเลือดเสร็จก็จะกดตรงตำแหน่งนั้นเพื่อห้ามเลือดนะคะ แล้วก็ลูกสามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติค่ะนะคะ ตรงนี้จะช่วยให้เราทราบว่าลูกมีปัญหาเรื่องติดเชื้อเกี่ยวกับสมองหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นตรงนี้เนี่ยนะคะ พยากรณ์โรคก็จะดีมากนะคะ ในบางกรณีอาจจะต้องมีการตรวจค้นเพิ่มเติมนะคะ เช่นการทำคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะ เพื่อแยกวินิจฉัยโรคนะคะ ว่าลูกไม่ได้เป็นโรคลมชักหรือว่าโรคลมบ้าหมูนะคะ กรณีนี้ก็คือถึงแม้ไม่มีไข้ก็จะมีโอกาสชักได้ตลอดเวลานะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องกินยากันชักต่อเนื่องนะคะ หรือว่าบางกรณีถ้าสงสัยว่าอาจจะเป็นโรคเนื้องอกในสมอง หรือว่ามีความผิดปกติของสมองตั้งแต่กำเนิดนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องมีการตรวจคอมพิวเตอร์สมอง กล่าวโดยสรุปก็คือนะคะ ในกรณีที่ลูกชักจากไข้สูงนะคะนะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะคะ ขอให้ตั้งสติให้ดีนะคะ คอยดูแลนะคะ อย่าให้ลูกมีไข้สูงอยู่เป็นเวลานานๆนะคะ โดยการคอยให้ยาลดไข้ลูกทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง และเช็ดตัวลูกนะคะ แล้วก็ถ้าน้องมีอาการที่ทำให้สงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้อที่รุนแรงนะคะ เช่นซึมไม่ดูดนมนะคะ มีภาวะคอแข็งนะคะ อันนั้นควรจะรีบพาไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อเกี่ยวกับสมองซึ่งมีอาการรุนแรงค่ะ
MamyPoko ขยับแขนขยับขาเก่งจัง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่หยุดเลย หนูหนูวัยเนี้ย ต้องใช้ MamyPoko Pants ไซส์ S สวมง่าย แค่หนึ่ง สอง ดึงขึ้น นุ่มนุ่มขยับแขนขาสนุกเลย
นุ่มจัง
ผ้าอ้อมสวมง่าย MamyPoko Pants Extra Soft ใหม่ MamyPoko Pants ไซส์ เอส เอส เล็กสุดกระชับพอดี